รอบนี้ถูกแน่นอนเมื่อคืนพี่ดูไซส์แล้วแล้วพี่ก็ปรึกษาที่ร้านแล้วด้วยว่าใช่ยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้อ่ะพี่ดูใส่ใจหนูกับลูกมากกว่าเมื่อก่อนอีกนะ ขอบคุณนะคะ
ก็เมื่อก่อนพี่อาจจะยุ่งเรื่องงานมากไปหน่อยอะแต่ว่าถ้าพี่ทำอะไรให้หนูไม่โอเคให้หนูไม่พอใจหนูบอกพี่ได้ตรงๆเลยนะพี่พร้อมที่จะแก้ไขเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้น
อืม แล้วถ้าหนูทำอะไรให้พี่ไม่โอเคอ่ะพี่ก็บอกหนูได้เหมือนกันนะ ต่อไปเนี้ยหนูก็จะพยายามบ่นพี่ให้น้อยลงแล้วกัน หนูนี่โชคดีจังเลยนะ ที่มีแฟนหน้าตาดี นิสัยก็ดี ทำงานก็เก่ง แถมยังใส่ใจหนูกับลูกมากอีกด้วย ข้อดีของพี่อ่ะเหมือนกับพระอาทิตย์ ปิดบังข้อเสียจนหมดเลย
พี่รักหนูกับลูกมากนะ
หนูก็รักพี่นะคะ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่า ไม่มีครอบครัวไหนสมบูรณ์แบบ
และชีวิตคู่ก็ไม่ได้สุขไปทุกวัน
แต่อยู่ที่ว่า
เราพร้อมจะเรียนรู้และยอมรับกันและกัน
ไปทั้งชีวิตได้หรือเปล่า